โอ้ my god ทุกคนดูตัวมันดิโอ้โหมันมันตัวใหญ่มากเลยนี่มันเป็นใครเนี่ยเอ้ยทางตันอีกแล้วเอ้ยนี่ไงทางออกโอ้โหเจอพอดี สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราจะมาเล่น map obby กันนะมันชื่อว่าหนีออกจากร้านซ่อมซ่อมอะไรงั้นมาอ่านตรงคำอธิบายกันนะคะมันบอกว่าเราเนี่ยได้มาทำการซ่อมรถที่อู่ซ่อมรถที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งใน Roblox นะคะแต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นแย่ลงเหมือนกับว่าเราอะมาเจอคนที่ชื่อว่ามิสเตอร์รัสตี้นะคะเขาเป็นใครอะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปดูกันนะคะไปเล่นกันโลดและตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่อู่ซ่อมรถแล้วนะคะและพี่นิวก็แต่งตัวอะไรของพี่นิวเนี่ยโอ้โหลืมเปลี่ยนชุดไม่เป็นไรค่ะเราก็ไปชุดนี้แหละค่ะอ่ะเหมือนกับว่าเขายืนทำอะไรกันอะฮะยืนต่อแถวกันเหรอแล้วคราวนี้นะคะเราก็ต้องเดินไปนี่ค่ะเป็นอู่ซ่อมรถจริงๆด้วยนะคะก็จะมีรถอยู่ด้านบนแบบนี้รู้สึกว่าตรงนี้ประตูถูกล็อกนะคะไม่สามารถไปได้เหมือนกับว่าเราต้องไปทำนี่เลยทำการเปิดประตูโอเคฟึบ เปิดแล้วนะไฟกระพริบนิดหน่อยแล้วเราก็เดินไปที่ประตูนะคะโอ้โหประตูเปิดแล้วไปเลยจ้า อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าไฟดับแล้วแบบนี้มันต้องมาแหละมันต้องมาแหละนั่นไงมันมาแล้วข้างหลังอะทุกคนเห็นไหมนะว้ายเดี๋ยวแล้วทางออกอยู่ไหนก็ไม่รู้ทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกทีนะคะเราต้องทำการหาทางออกนะคะเหมือนกับว่าเราเห็นเพื่อนเรายืนอยู่ตรงนั้นเพื่อนอันนี้มันทางตันน่ะเพื่อนเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยรู้สึกว่าผู้ชายที่ชื่อว่ารัสตี้อ่ะท่าทางน่ากลัวมากๆเลยนะคะอันนี้ไปไม่ได้ไปทางไหนแล้วเนี่ยไม่นะมันตามหลังเรามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องไปทางไหนทางนี้ละกันทางนี้ป่ะเพื่อนเพื่อนทำไมใช่ไหมใช่เพื่อนอุ้ยเดี๋ยวนะเจอฝาแฝดเดี๋ยว <laughs> เจอฝาแฝดนะฝาแฝดเบคอนโอเคไปกันเลยนะเพื่อนนะไปกันเลยเพื่อนไปจ้าเพื่อนจ๋าไปจ้าทางออกอยู่ไหนจ้าโอ้ my god ทุกคนดูตัวมันดิโอ้โหมันมันตัวใหญ่มากเลยนี่มันเป็นใครเนี่ยเอ้ยทางตันอีกแล้วเอ้ยนี่ไงทางออกโอ้โหเจอพอดีเจอพอดีอุ้ยมันไปยังอ่ะ มันไปแล้วใช่ไหมโอ้นี่ไงทางออกอยู่ตรงนี้นะคะไปทางไหนไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้นะคะเดินตามรอยเท้าไปอุ้ยรอยเท้าใครนะนี่อย่าบอกนะว่าเป็นรอยเท้าของไอ้หมอนั่นมันตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะแล้วก็หน้าตามันเนี่ยดูน่ากลัวมากๆแล้วเราก็มาทะลุตรงนี้ทำไงคลิกเหรอคลิกไปอ่าเปิดได้แล้วนะคะแล้วเหมือนกับว่าเรามาอยู่ตรงห้องน้ำแล้วก็มีคนมือบอลนะไปเขียน Roblox อยู่ตรงผนังนะคะฮะเดี๋ยวนะต้องทำไงอะ อุ้ยอุ้ยประตูชนอะไรอะต้องเปิดประตูทุกอันงั้นเหรอ ฟึบอุ้ยโอ้นี่ไงเราต้องลงไปตรงนี้เหรอแล้วประตูนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่าโอ้โหดูส้วมนี่สิส้วมจะระเบิดปะเนี่ยมีควันออกมาสงสัยว่าเราต้องไปตรงนี้นะคะ ไปฟึบโอ้โหใครมาขุดไว้เนี่ยแล้วเราก็ลงมาตรงชั้นใต้ดินที่เป็นท่อน้ำนะคะ ไปเลยค่ะแล้วก็ดูท่อสิคะท่อนี่คือสนิมแบบว่าโอ้โหสนิมกัดรุนแรงมากเอาย่ะ ไอ้ยะโอเคไปทางนี้เลยเดินไปนะคะ มีกับดักอ้าวมีกับดักมีกับดักนะคะมีกับดักระวังด้วยนะทุกคนมันมีกับดักเด้อ แล้วก็โดดไปเลยนะคะโดดข้ามไปเลยไม่ต้องกลัวนะคะโดดข้ามไปเย้ easy easy นะแล้วเหมือนกับว่าเราต้องเข้าไปในท่อนี้อ่ะทะลุออกมาอีกทางหนึ่งแล้วตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่พ้นนะคะเรายังอยู่ใต้ชั้นใต้ดินอยู่นะคะที่มันเป็นท่อน้ำเสียอันนี้เดินไปได้เลยไหมเนี่ย โดนน้ำไปเลยปะเนี่ยโอเคเดินผ่านมานะคะกระโดดไป แล้วก็ทำการไต่ท่อที่เป็นสนิมขนาดนี้โอ้ยท่อทำไมเป็นสนิมขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดโดนท่อบาดนี่คือบาดทะยักกินแน่นอนนะคะอ้าวรู้สึกว่าเราต้องขึ้นไปตรงบันไดนะคะแล้วเราก็ขึ้นไปตรงบันไดฟ้าบมีรอยเท้าอีกแล้วต้องเป็นรอยเท้าของมันแน่ๆชัวร์ป้าบเอาแหละประตูเปิดอุ้ยใครมาก่อกองไฟตรงนี้เนี่ยมีคนมาก่อกองไฟตรงนี้นะคะเป็นไอ้หมอนั่นหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวนะมันไกลจังฮึบเราต้องทำการกระโดดต่อไปนะฟึบ เฮ้ยโอ้โหได้อยู่อุ้ยแล้วตอนนี้นะคะเราก็ข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งประตูจงเปิดประตูเปิดเรียบร้อยฮะโอ้โหกับดักกับดักเดี๋ยวนะกลัวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอจังหวะรอจังหวะโอ้โหมันก็ขึ้นมาไวเหลือเกินเออไปลงไป ลงไปลงไปลงไปเอ้าทำไมนานจังเลยล่ะลงไปเออนั่นแหละเปิดประตูฟึบอือหือ what that มันบอกว่าให้เราทำการหาปุ่มสามปุ่มนะคะรอบๆห้องนี้โอ้โหเดี๋ยวนะต้องทำการหาปุ่มอีกเหรออุ้ยไฟกระดับอีกเด้อเจอแล้วปุ่มแรกแล้วมันก็ตามมาแบบนี้จะทำยังไงเหรอจะกดยังไง จะกดยังไงให้มันไม่ไล่เรามันมาเนี่ยมันมาเนี่ยมันก็ จะกดยังไงทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันตามติดชีวิตขนาดนี้เจอแล้วปุ่มปุ่มที่หนึ่งปุ่มที่หนึ่งกดแล้วกดแล้วเป็นสีเขียวแล้วเราต้องทำการกดปุ่มสีแดงให้เป็นสีเขียวโอเคเรียบร้อยอีกปุ่มหนึ่งว้ายว้ายมันอยู่ตรงปุ่มว้ายเอ้ยตันตันตันมันตันทางไหนไปทางไหนทางนี้เอ้ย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 มันตามมากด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 ไม่ทันกดไม่ได้กดไม่ได้เอาไงดีโอ้โหมันตามติดไปชิดเลยเฮ้ยแกเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กดเลยเออเรียบร้อยกดแล้วแล้วไงนี่ไงทางออกทางออกเปิดเผยมาแล้วโอ้โหเข้าไปเลยเข้าไปเลยวู้ วู้โอ้ยน่ากลัวอุ้ยแล้วก็มาเจอเลเซอร์สีแดงนะคะอันนี้ง่ายๆค่ะกระโดดไปนะคะห้ามโดนนะอุ้ยโดนไหมเนี่ยรู้สึกว่าเรานะคะต้องไปทำการเอ่อกดปุ่มตรงนู้นเห็นไหมเพื่อให้เลเซอร์มันหายไปนะคะโอเคไปจ้ะ ไปยังไงไปอย่างนี้ละจ้ะฮึบอืมยังไงปึ๊บฮึบ โอเคกดปุ่มปึ๊บอ่าเลเซอร์หายไปแล้วนะคะแล้วไปยังไงต่อแล้วก็ทำการคลิกที่กล่องนะคะฮะเดี๋ยวนะต้องยกกล่องเหรอโอ้ my god เดี๋ยวบอกนะว่าต้องเอากล่องมาต่อกันเป็นชั้นๆชัวร์เลยทุกคนนั่นแหละค่ะต้องเอากล่องนะคะมาต่อกันเป็นชั้นๆเพื่อให้เรากระโดดขึ้นไปด้านบนนะคะตอนนี้เราได้ทำการลบเลเซอร์ออกไปแล้วนะเราก็เลยแบบว่ายกกล่องได้ง่ายขึ้นโอ้โหหนักเหลือเกินโอ้โหกล่องหนักเออเอา เอาไปเอาไปดิเอาโดนยังเอาโอเคเรียบร้อยโอเค โหโดดยังไงเนี่ยฮึบโอ้โหโดดยังไงให้ถึงเดี๋ยวทำไมมันสูงห่างกันเหลือเกินแป๊บนึงฟึบวันเดือนปีเออโอเคได้อยู่ว้าวประตูเปิดแล้วอู้ข้ามน้ำมันคราบน้ำมันอะไรนี้ไปกันค่ะไปกันเลยนะคะไปค่ะแล้วก็ยังไง what that อ๋อมันหมุนได้ด้วยเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเพิ่งหมุนนะ อ้า โอ้ยลาก่อยเริ่มใหม่นะทุกคนนะเริ่มใหม่นะนี่ค่ะต้องรอให้มันหมุนมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็เดินไปนะคะแล้วเราก็ต้องรอให้มันหมุนไปอีกอ่ะเพื่อที่จะข้ามไปอีกอันนึง ไปยังไงอึ๊บโอเค ต้องยืนดีๆนะคะเดี๋ยวมันจะแบบว่าจะร่วงอึ๊บ โอเคค่ะได้อยู่นะ ไปค่ะหมุนตามมันค่ะหมุนตามมาเอ้ยอุ้ยอุ้ยว่าเสียวว่าเสียวฮึบโอเคได้อยู่ไปค่ะอุ้ยมันก็หมุนไปทางไหนแล้วนี่โอเคได้อยู่นะ ไปค่ะ ไปค่ะแล้วไงต่อคะไปโอเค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 วู้ผ่านมาได้แล้วนะคะโอ้โหด่านเมื่อกี้ยากน่าดูเอาต่อไปนะคะอันนี้ไปค่ะอ้าโอ้โห นึกว่าเดินพ้นแล้วโอ้ยตัวแตกเลยมาใหม่นะคะมาใหม่นะคะมาใหม่นะเมื่อกี้โดนเต็มๆเลยนะคะอ้าวอันนี้เราต้องรอดแหละเราต้องรอดแหละรอจังหวะรอจังหวะขึ้นไปเออให้มันขึ้นไปก่อนแล้วเราก็เดินไปเลยนะคะโอเคเหมือนกับว่ามันให้เรานะเข้าไปในประตูนี้นะแล้วก็ไปหยิบอะไรตรงลิ้นชักก็ไม่รู้นะออกมาแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่นะคะใต้ท้องรถแบบนี้นะคะจัดไปใส่ไปแล้วใส่ยังใส่แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วเราก็เดินไปเลยนะฟึบโอเคเรียบร้อยนะออกมาได้แล้วนะคะแล้วเราก็มาเจอกับไอ้อย่างว่านี่มันพัดลมยักษ์นี่ใบพัดยักษ์เดี๋ยวนะต้องลอยขึ้นไปเหรอ โอเคเราต้องลอยขึ้นไปนะคะโดยใช้โอ้โหต้องหลบเลเซอร์ด้านบนด้วยมีเลเซอร์ด้านบนด้วยนะคะทุกคนนะว่าให้เต็มเลยนะคะกับดักโอเค แค่เลเซอร์ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกถึงยังถึงแล้วนะคะโอเคเรียบร้อยมาตรงนี้เปิดประตูเข้าไปว่าให้อะไรเนี่ยเดี๋ยวมีล้อรถโอ้โหล้อโอ้ย ยังไม่ทันโดนล้อรถเลยตกล่องตายแล้วเอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะก็ตรงนี้มันจะมีล้อรถล้อรถนะคะโอ้โหล้อรถกลิ้งลงมาว้ายช่างจะเป็นอู่ซ่อมรถจริงๆเลยล้อรถเยอะขนาดนี้โอเครอดมาได้แล้วแล้วก็เข้าประตูนี้ไปเรียบร้อยนะคะแล้วไงต่อ แล้วก็ขึ้นบันไดไปนะคะอ่าขึ้นบันไดมาหวังว่าเราคงไม่เจอผู้ชายคนนั้นอีกนะมันท่าทางหน้าตาน่ากลัวมากๆเลยอะโอเคแล้วก็เข้าไปในนี้อ่ะแล้วเราก็เข้ามาในนี้นะคะอารมณ์เหมือนเป็นเป็นถ้ำเลยนะคะแล้วก็มีกับดักอยู่ข้างล่างด้วยนะเป็นหนามๆแล้วก็มาเจอลาวาอีกนะคะลาวามาอีกแล้วเออจะมีลาวาทุกด่านออบบี้เลยหรือไงเนี่ยแล้วก็ไปทางไหนไปทางนี้นะคะไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาทำการกระโดดตรงน้ำลาวาใหม่นะคะอ่าไม่เป็นไรนะเมื่อกี้เราพลาดเองนะทุกคนนะฟึบ อ่าฟึบโอเคหมดหรือยังยังไม่หมดนะคะต้องไต่ไปตามท่อที่ร้อนระอุตรงนี้อีกนะคะโดนควันได้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเอาไปเถอะตอนนี้นะคะเราก็ต้องไอ้โอ้โหห้ามโดนควันด้วยบอกแล้วว่าห้ามโดนควันตอนนี้นะคะเราก็มาทำการไต่ท่อใหม่นะคะก็นั่นแหละค่ะต้องระวังควันที่มันพุ่งขึ้นมาด้วยนะคะโอ้ยเราก็กะไม่ถูกเด้อบางทีเนี่ยเอาไปจ้ะเดี๋ยวหยุดแป๊บนึงนะหยุดก่อนหยุดก่อนมันต้องอยู่ตรงหน้าเราแน่ๆนั่นไงมันอยู่ตรงหน้าเราจริงด้วยนะคะไปค่ะรอดแน่ค่ะคราวนี้รอดแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะไต่บันไดขึ้นไปเลยค่ะไปเลยนะทุกคนนะไปดูกันว่าด้านบนนั้นเราจะไปเจอใครหรือเปล่านะแต่ขอให้ไม่เจอใครแล้วกันนะโอเคขึ้นมาแล้วตอนนี้นะเราขึ้นมาจากใต้ดินแล้วนะคะต้องมาทำการกระโดดไม่ให้โดนเลเซอร์อีกนะคะไปค่ะไปค่ะไปตามลูกศรเลยนะคะว้าย speedrun ก็ไม่บอกมันเป็น speedrun นะคะทุกคนนะต้องทำการกระโดดแล้วก็วิ่งไวๆนะคะห้ามเท้าเราเนี่ยไปแตะพื้นสีเขียวเด็ดขาดนะคะเนี่ยเป็น speedrun แบบนี้โอ้โหเรียบร้อยว้าวเรียบร้อยถึงเส้นชัยแล้วนะคะเย้ เป็นที่เรียบร้อยนะเราถึงเส้นชัยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาให้ดูโฉมหน้าของผู้ชายคนนี้ชัดๆนะคะนี่หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเขานะคะสิงสถิตอยู่ที่อู่ซ่อมรถนะคะซึ่งมันดูน่ากลัวมากมาดูกันอันนี้เป็นกระโดดสูงนะคะแน่นอนค่ะต้องมีนะคะต้องมีทุกด่านในด่านออบบี้นะคะบันไดเหาะได้แบบนี้นะคะก็แน่นอนค่ะต้องมีทุกด่านนะคะในด่านออบบี้เหมือนกันนะคะและแล้วเราก็ถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยเย้ เราสามารถหนีออกมาจากอู่รถได้แล้วนะคะเอาละค่ะจะบอกว่าในแมปนี้นะเป็นการหนีที่สนุกมากเลยนะคะเพราะว่าในแมปนี้มันได้ทำด่านกระโดดได้แบบสมจริงมากๆแล้วก็ตื่นเต้นลุ้นระทึกทุกด่านเลยก็ว่าได้นะถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะคลิกเข้ามาเล่นกันได้เลยสนุกมากๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจูเดี๋ยวนะทำไมเรากลับมาที่เดิมอะไรนี่ทำไมเรากลับมาที่ในอู่ซ่อมรถเหมือนเดิมนี่อะไรเนี่ยนี่มันแกล้งกันชัดเลยอะชัวร์เลยถ้ามามืดๆแบบนี้ชัวร์เลยทุกคนมันมาแล้วนะไงโอ้ยมาตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวโอ้ยอะไรของแกเนี่ยวะเฮ้ยอยาอยา
Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test. And